มาดูอาการ หม้อน้ำรั่วครับ นี่ครับผมตอนตอนเทสอัดเครื่องอัดน้ำเข้าไปน้ำไหลออกเลยนะครับผมตามตะเข็บหม้อน้ำครับ แต่ถ้ายังไม่อัดไม่เทสนี่ไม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 ่รู้เลยนะครับผม ไม่มีน้ำออกเลยนะครับ ลูกค้าบอกว่ามีน้ำหาย
ติดอะไรมาเดี๋ยวนี้โอ้หลัง
บ่อยครับ นี่ครับผมก็ประมาณนี้ผม ก็ถือว่าโอเคครับผมช่วยได้เยอะครับ นี่มันอัด ยังไม่แรงมากเท่าไหร่นะครับ เจอเจอสาเหตุแล้วครับผมน้ำหายครับ นี่ก็จะเป็น รถเบนซ์ อี สองสี่ศูนย์นะครับ ผมเครื่อง V ครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ